ทุกคนดูนะ ผมครู จากคนหัวล้าน เนี่ยหัวล้านตรงเนี้ย หัวล้านเลยนะคะเพราะเราผ่าตัดใหญ่มาครูผ่าตัดใหญ่มาหัวล้านทุกคนหัวล้านตรงนี้ ถึงขั้นไปหาหมอถึงขั้นไปหาหมอหมอชื่อดังของโคราชเลย ไปรักษาจะไปฉีดเขาบอกว่ามีการฉีดยาลงหัวทุกคนนะคะ แล้วก็กินยา มันล้านขนาดนั้นน่ะ แล้วคุณคิดดูนะพอครูไปครูก็ตัดสินใจไม่เพราะครูก็เห็นหมอหัวล้านเหมือนกัน ครูก็เลยไม่รักษา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทุกคนครูอะทำแบบ เหมือนแบบทำยาสระผมให้ลูกได้ใช้ลูกก็ผมร่วงเพราะว่าเป็นทาลัสซีเมีย ผมร่วงผมบางตอนนี้คุณไปดูน้องโฟมเอาเองคุณดูครูเอาเองผมนี่เยอะมากผมสุขภาพดีมากนี่เลยทุกคนด้วยแชมพู2สูตรนี้สูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่มีแบบมอยเจอไรเซอร์เลยเป็นยาสระผมที่ล้วนๆเป็นสมุนไพรแท้ๆล้วนๆเลยคืออันนี้จะช่วยในเรื่องของผมร่วงได้ดีใครผมร่วงผมบางเฉียบใช้ตัวนี้ติดกันทุกวันจนกว่าจะครบ 1-2 เดือนใช้ตอนแรกๆผมจะฝืดมากไม่ต้องกลัวค่ะปล่อยให้มันฝืดไปเลยเดี๋ยวมันนุ่มเองมันจะฝืดอยู่ไม่ถึงอาทิตย์เดี๋ยวมันนุ่มเองเพราะมันจะต้องปรับเข้ากับ สมุนไพร ส่วนถ้าใครแบบโอ้ฉันทนความฝืดของผมไม่ได้ฉันอยากมีผมที่นุ่มสลวยสั่งตัวนี้ไปใช้ได้เป็น6 เดือนหรือปีหนึ่งนะคะอันนี้ขวดที่3อยู่เลยทุกคนอันนี้ขวดที่3ใช้แบบครูใช้สำหรับ คือครูใช้สำหรับนวดปลายอย่างเดียวอะทุกคนนวดปลายอย่างเดียวเพราะมันจะทำให้เกล็ดของผมอะค่ะปิด แล้วผมมันจะไม่แตกปลายแล้วผมมันจะนุ่มนะคะถ้าใช้สูตรนี้เนาะแต่จะไม่ครูจะไม่ใช้ให้ถึงหนังศีรษะเท่าไหร่นะคะเพราะว่าครูใช้สูตรนี้เพราะว่ามันผมหนา สูตร1ผมหนาสูตร2ช่วยในเรื่องของผมนุ่มสลวยสวยเก๋ที่คุณเห็นแบบทำไมครูผมเงางามดำดกจังเลยก็คือใช้นวดตัวนี้แต่ไม่ได้นวดถึงหนังหัวนะนวดแค่เฉพาะตรงเกล็ดผมนะคะคุณผมร่วงผมบางคุณแบบมีปัญหาเป็นชันตุ ผมแบบว่าเหม็นหัวเหม็นคุณต้องใช้แชมพูนพเก้า หรือคุณแบบสภาพเส้นผมคุณเสียเป็นสังกะตังเป็นเหมือนแบบไม้กวาดคุณต้องใช้เซรั่มหรือโอ้ยหน้าเหี่ยวหน้าตกหน้าย้อยอย่างเงี้ยหรือมีเหนียงคุณต้องใช้เซรั่มนวดหน้าทุกวันก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้าก่อนลงครีม day night ของคุณคุณต้องใช้เซรั่มเพราะมันใช้ได้ทั้งหน้าและผม นะคะหรือเอาไปผสมแป้งทำเป็นรองพื้นนะคะตัวนี้เพื่อให้หน้าของคุณเป็นไงคะรูขุมขนนี่แคบจนมองไม่เห็นแล้วหน้าจะดูเด็กเห็นไหมเมื่อก่อนหน้าแก่มากเพราะรูมันใหญ่เดี๋ยวนี้รูมันเล็กมองไม่เห็นรูหน้าเลยเล็กหน้าเลยสวยหน้าเลยเด็ก เพราะนี่เลยค่ะเซรั่มนพเก้าหรือ คุณ ใช้แป้งอะไรก็หน้าเป็นผื่นใช้แป้งอะไรก็ไม่ดีคุณต้องลองใช้แป้งของนพเก้าที่เขาเป็นแป้งสมุนไพร ธนาคารใบบัวบกโปรตีนไหมอย่างเงี้ยค่ะลองใช้ดูซิสักตลับหนึ่งแล้วคุณจะประทับใจหน้าคุณจะสวยเด้งเด็กแบบนี้ค่ะ หรือคุณตัวเหม็นแพ้ยุงหรือว่าตัวคุณเป็นกากเกลื้อนหรือคุณเป็นสะเก็ดเงินหรือว่าร่างกายคุณแบบโอ้โห อย่างเงี้ยคุณก็ต้องเลือกสบู่ ก้อนใหญ่ๆของนพเก้าซึ่งเขาเรียกว่าก้อนสมุนไพร เอาไปถูจักแร้ให้หายเหม็นเอาไปถูตรงที่เป็นกากเกลื้อนตรงที่เป็นสะเก็ดเงินถูแวะไม่ได้บอกว่าให้รักษาให้ลองเอาไปใช้ดู นะคะว่าสะเก็ดเงินจะหายไหมกากเกลื้อนจะหายไหมตัวเหม็นจะหายไหมหรือว่าใครแพ้ยุงกลัวยุงกัดพอกเลยค่ะพอกไว้เลยไม่ต้องกลัวมันจะกัดผิวเป็นสมุนไพรแท้ๆเราไม่ได้ใช้แบบซื้อมาผสมนะคะเราใช้สมุนไพรแท้ๆต้ม เพราะฉะนั้น เราต้องลองค่ะ